ครับผมคลิปนี้ก็ จะมาบอกเทคนิคของกบยางเกมฟิชชิ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวเบ็ด ที่ยังไม่ได้ดัด เบ็ดธรรมดาเลย ทีนี้กบเราเนี่ยจะดัดเบ็ดทุกตัวนะครับ ให้ ปลากัดติดง่ายที่สุด นี่นะครับ เบ็ดธรรมดากับเบ็ดยังไม่ได้ดัด หน้ามันจะต่างกัน ถ้าเราเอามาลองใส่กบแล้วเนี่ย ใส่เข้าไปปลางับปุ๊บ เบ็ดมันจะโผล่แค่นี้ครับ มันจะโผล่น้อยมากเลย จะโผล่แค่นี้เอง แล้วปลาก็จะกัดไม่ค่อยติดนะครับ แต่อันนี้ เราลองมาใส่เบ็ดที่ดัดแล้วนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ ถ้าปลางับ นี่นะครับ อันนี้เบ็ดดัดแล้วนะครับ ปลางับแล้วเบ็ดจะโผล่เยอะมากเลยนะครับ ดูเลยครับ อันนี้ดัดแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ดัดนะ ดูนะครับ อันนี้ดัดแล้วนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเทคนิคของกบยางเกมฟิชชิ่งนะครับ ทำให้ปลากัดติดง่ายมากที่สุด ถ้ายังไงก็ ฝากนานาไว้ด้วยนะครับ กบยางเกมฟิชชิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ จะมาบอกเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ